อ่ะน้องมุกครับพูดถึงกิจกรรมนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็วันนี้นะคะอบอุ่นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยก็มีโชว์หลายๆโชว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงเล่นเครื่องดนตรี เต้นหลายๆอย่างที่เราไม่เคยทำให้ทุกคนดูนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราก็ทำให้แฟนๆของรักนะเป็ดโง่ของเราเนี่ยดูกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ถือเป็นการรวมตัวครบทุกคนครั้งแรกไหมครับ
อ๋อวันนี้จริงๆวันนี้ก็ไม่ครบขาดพี่ชอนค่ะ
อ่า อืมค่ะพี่ชอนมาคนนึงเพราะว่าพี่ชอนติด
ติดธุระ
พี่ชอนติด
ธุระ
ทั้งเจ็ดวันเลย
ธุระค่ะใช่
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆเราก็เคยเจอกันแล้วในตอนบวงสรวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างครับแฟนๆเยอะมากเลย
โอ้ยแฟนๆเยอะมากรู้สึกแบบดีใจมากแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบเหมือนเหมือนเราแบบสำเร็จแล้วอะ <laughs> เหมือนแบบใช่รู้สึกเหมือนกับว่าการที่เราแบบทำงานอย่างหนักแล้วก็แบบเต็มที่กับมันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นผลแล้วก็
สำเร็จอืม
อ่า
ขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะให้เฮียพุทธพูดหน่อยทุกคนแหวก
อ่าครับผมก็ดีใจครับที่วันนี้คือเราถ่ายทำกันมาทั้งหมด สี่ เรื่องครับก็ค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรครับแล้วก็วันนี้เหมือนกับเอ่อเป็นปาร์ตี้ครับของแฟนๆละครรักนะเป็ดโง่ส่วนหนึ่งที่ที่มานะครับก็เอ่อพวกเราทุกคนดีใจครับแล้วก็เป็นพลังให้เราได้ไปทำซีรีส์เรื่องต่อๆไปด้วยครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้มาเยอะขนาดไหนครับแฟนๆที่มาร่วมกิจกรรม
ครับ มาเยอะขนาดไหนครับน้องไมค์ครับ
มาเยอะมากค่ะเอาเป็นว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเกือบเต็มทุกที่นั่ง
ครับผม
อืม
ประมาณเนี้ยค่ะ เพราะว่าเรามองขึ้นไปเราก็เห็นไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับพี่พุทธแฟนคลับน้องมุกแฟนคลับเมฆแฟนคลับพี่นิกกี้
อ่า ครับ
แฟนคลับทุกคนแหละ
แฟนคลับพี่เมาส์ก็มาแฟนคลับทุกๆคนอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาให้กำลังใจพวกเรา
แต่ว่าบัตรแพงสุดนี่เต็มหมดเลยนะฮะเมื่อกี้แถวหน้าเต็มหมดเลยครับ
ใช่ ค่ะแถวหน้าเต็มหมดเลย
แต่ความสนุกก็ยังไม่จบใช่ไหมยังจะเหมือนมีอะไรพิเศษต่อ
มีไหมคะพี่เอส
มีครับเอสเซอร์ครับ
มีค่ะ คือจริงๆแล้วเราจะกลับมารวมกันตอนพิเศษค่ะ
เรามีตอนพิเศษด้วย
เป็น อี พี พิเศษ
ใช่ค่ะ
ก็ชมพร้อมกันวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้มันจะแบบถ่ายใหม่ไหมหรือว่าเอามา
แหม
เราเราถ่ายเพิ่มจากเดิมถ่าย
ถ่ายกันใหม่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ใหม่ซึ่งนักแสดงทุกคนก็จะมารวมกันเจอกัน
อ่า
แล้วก็มีการสลับเจอกันปนกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ยังไงก็ต้องรอติดตามค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
มีภาค
อา
อ๋อก็
สองไหมคะเฮีย
อย่าพูดเลย
เอ่อภาคสองก็เดี๋ยวคงต้องแล้วแต่ผู้กำกับด้วยครับแล้วก็ต้องดูทางหนังสือด้วยเพราะว่าเอ่อเรื่องนี้เราเขียนมาจากเอ่อเรามาทำจากหนังสือของสำนักพิมพ์แจ่มใสอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเขาผู้เขียนเขามีภาคสองขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ครับที่เราจะเอามาสร้างความฟินกันต่อครับผม
อ่าใช่ค่ะจากนิยาย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็มีบางคนที่แบบว่าเล่นซีรีส์เรื่องต่อไปของโปรเจกต์นี้ด้วยเป็นอะไรยังไง
อ่า ใช่ค่ะเรื่องต่อไปที่เราจะเล่นนะคะ
นี่
ก็เป็น Kiss the Series ค่ะ ก็ในเรื่องเนี่ยก็จะมีน้องมุก มีไมค์มีเมฆนะคะ แล้วก็มีพี่เต๋าค่ะ
พี่เต๋า
มีพี่หญิงบี้ มีพี่นิกกี้ด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะ on air ต่อจาก Boy Paradise เลยค่ะ
ก็ยังมีหลายคนมาร่วมแจมในเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
จะสนุก กว่าเดิมยังไงบ้างครับ
ก็ทุกคนจะโตขึ้นนะนะคะ จากจากน้องมุกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เป็นนักศึกษาก็จะกลายเป็นเด็กฝึกงานใช่จากไมค์ก็จะเป็นเด็กนักเรียนมัธยมก็จะกลายเป็นมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะ character ก็จะต่างจากเดิมมากขึ้นค่ะ
เด็กฝึกงานแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าอันอันนี้ก็จะเป็นเอ่ออีกซีรีส์หนึ่งที่ทำจากนิยายแจ่มใสเหมือนกันค่ะคือ Set Kiss ค่ะ
เหมือนกันค่ะ
ให้ฝากขอบคุณ
ขอบคุณแฟนๆที่ติดตาม
อ่ะ
ค่ะเฮียพุทธ
มาโดยตลอดนะครับ
เฮียพุทธค่ะ
ก็ขอเป็นอ่าเป็นตัวแทนเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณเอ่อสำหรับแฟนๆ ของรักนะเป็ดโง่นะฮะในทุกๆ ตอนนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับ ที่คอยทำข่าวเราตั้งแต่วันที่ที่เราบวงสรวงนะครับก็ฝากเรื่องต่อๆไปครับของ
ค่ะ
GMMTV นะครับ อย่างเรื่องแรกที่จะมาในปีหน้า Kiss the Series นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกคนด้วยนะครับ ปีหน้าครับผม
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ